Hello, welcome back. With us we have Coach Pipop Onmo, head of Thailand. First question would be, Coach, can you share your thoughts about the match and your team's performance today?
ฮัลโหลครับ โอเคครับ ก็อยากให้พี่โมลองพูดถึงเกมวันนี้แล้วก็ฟอร์มของทีมวันนี้หน่อยครับ
ครับผมเกมวันนี้ก็เป็นเกมแรกครับยากยากครับผมไม่ว่า จะเจอใครครับในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ ความสามารถเท่ากันหรือว่า เป็นเกมที่ ต้องใช้ความอดทนสูงครับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมเกมวันนี้ก็ โดนกดดันครับผมก็ทำให้เด็ก ยังทำได้ไม่ดีนะครับผมแล้วก็ กว่าจะมาตั้งเกมได้ก็ พักใหญ่ ๆ เลยครับผม
Okay, this was the first game of tournament. It's always tough, and the players still like not calm enough. So and also every team is still strong. It's same level. We can count it as a top top game. And after like pass the first half, we can come back, and we still develop. Yeah.
Okay. Can we have questions from the audience?
ครับปอนจากซูเปอร์ซับนะครับถามถึงวันนี้นิดนึงวันนี้อาจจะมองได้ไหมครับว่าวันนี้ผู้เล่นน้องๆในทีมอาจจะดูเกร็งไปอะครับเพราะว่าในหลายจังหวะบางทีน้องๆเองก็อาจจะยังทำได้ไม่ดีพอในเกมนี้อะครับ
ครับผม
Sorry, can you translate?
Okay, so he asked about the mentality of the players. He still did something wrong and not good enough for the game. But we luckily we win.
ครับก็อย่างที่บอกว่าเกมแรกครับผมเกมแรกมันเป็นเกมที่กดดันครับเด็กๆตื่นเต้น แล้วก็บางคนก็เพิ่งติดทีมชาติครั้งแรก แล้วก็บางคนก็ ห่างเกมนานาชาติ มานานมากครับครับผมครับ
Okay, first of all, the players might like blow out because most of them is they was the first cap for the national team and they have been far away from the national game for a long time. Yeah.
แล้วก็นะครับเป็นเกมที่เตะในบ้านด้วยนะครับผมแล้วมีคนดูเยอะด้วยติดตามเพราะว่า U17 เตะในประเทศไทย ทุกคนก็ได้รับความน่าจะเป็นความกดดันด้วยนะครับในเรื่องของการเล่นในบ้านที่ต้องเก็บแต้มให้มากๆครับผมครับ
And also Thailand is a host, and also like this squad they never play in a lot of attendance, so it is This is like a tough time for them, and they are trying to press themselves, and also the atmosphere also press them as well. Yeah.
นี่แหละครับเขาต้องเจอเกมแบบนี้บ่อยๆจะทำให้เขาพัฒนาแล้วก็เติบโตไปเป็นนักฟุตบอลที่มีคุณภาพครับ
They need to play the game like this a lot, and they will develop in the future.
Next question.
ครับอีกคำถามหนึ่งครับ กับเกมหน้าครับแน่นอนว่าก็อีก 2 เกมที่มันต้องเจออยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าความยากมันก็พอสมควรเลยอย่างเยเมนที่ ชนะมาแล้วก็มาเลเซียที่แพ้ไปในเกมแรก ตรงนี้ครับในอย่างเกมนี้เห็นจุดอ่อนอะไรที่ต้องปรับไปแก้ไขบ้างครับ
What is the weakness of the team that we need to improve?
ครับก็ ทั้ง2ทีมหรือว่า3ทีมหรือว่าทั้งทัวร์นาเมนต์เลยครับ แข็งแกร่งครับผมเราประมาทใครไม่ได้ครับผมก็เห็นจุดอ่อนแล้วครับผมในเรื่องของการโดนกดดันของเรานะครับผม การ สร้างเกมภายใต้ความกดดันครับผม
And yeah, every team is good, is a good team, and our weakness is to build up under pressure.
Next question.
Hi, TK from AFC. What do you think of the performance of the team overall? And what did you say? Did you say anything at halftime because the team was better after the break?
ก็เขาถามอีกทีว่าฟอร์มเป็นยังไง แล้วก็พี่โมพูดอะไรตอนพักครึ่งครับ ที่ปลุกเด็กกลับมาได้
ครับผมก็ด้วยสถานการณ์ครึ่งแรกครับผมครึ่งแรกโดนกดดันแล้วก็เด็กๆทำได้ไม่ดีครับผมเราก็ ทำยังไงให้เด็ก อด ทำจิตใจให้เบาๆนะครับผมให้คลามนะให้คลามนะครับผมแล้วก็สร้างความมั่นใจโดยการให้กำลังใจเด็กๆครับแล้วก็ปรับในเรื่องของการเล่นเกมนิดหน่อยครับผมครับแล้วก็ปรับตัวผู้เล่นด้วยลงไปครับ
As you can see, they face a lot of pressure, and we're trying to calm them down and also encourage them to be back. And also we make a substitute. Yeah. And the players is something that can change the game.
Next question.
So, I mean, after the second half, you guys were controlling the game, having the better chances, but still couldn't score the goal until very late, hit the post in the 92nd minute. So what was coach thinking at that point? Was he worried that no, it will not, the goal will not come, or was he confident that eventually the win would occur?
ก็หลังจากที่ครึ่งหลังครับพี่เรามีโอกาสเยอะเรา control เกมได้แต่เรายิงไม่เข้าเยอะเหมือนกันพี่โมมีความกังวลว่าเราจะไม่สามารถยิงประตูได้ไหมอะไรเงี้ยครับในเกม
ก็ เราต้องไป ฝึกซ้อมนะครับในเรื่องของการเข้าทำในเรื่องของพื้นที่สุดท้ายด้วยนะครับความกังวลก็ ผมยังเชื่อมั่นในตัวเด็กครับผมว่าเด็กที่ลงไปนะครับสามารถที่จะ เอาชนะเขาได้แล้วก็ตัวที่เปลี่ยนไปก็ให้จ็อบเข้าไปให้หน้าที่เข้าไปในเรื่องของ เราจะเล่นอย่างไรและทำอะไรต่อครับ
Okay, we need to improve about the attacking, and for the substitute players, we guide them how to play, and we give them the confidence. Mr. Pipop believe in the players.
Do we have any more questions?
ขออนุญาตอีกสักคำถามหนึ่งนะครับ วันนี้2ประตูที่ทำได้มาจากบุรีรัมย์หมดเลย ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าก่อนเกมไม่กี่ชั่วโมงนะครับ กองหน้าอย่างต้นตะวันก็ถอนตัวออกไป ตรงนี้ครับ2ประตูที่ได้ถือว่าเป็นการทดแทนแนวรุกตรงนี้ที่ขาดหายไปได้ไหมครับ
Before the game, we have the replacement of the players. Tontawan Buttamuni, he got injured, and then we replaced by the other one. And also, two goals from today is coming from Buriram United. So, does Mr. Pipop think that it can be like a replacement of the Tontawan?
ครับผมก็ถามว่าต้นตะวันเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมไหมครับเป็นครับผมครับแต่ในทีมเราก็สามารถที่จะทดแทนกันได้ครับผมแล้วก็น้องที่ทำประตูได้นั้นก็มีความสามารถครับผมครับ
Okay, Tontawan is the one of the most important players, but all the players important, and yeah, but yeah, he is the <laughs> important players. Sorry, a lot of things.
Do we have any more questions?
Hi, Coach. How important was it to win tonight instead of a draw? And does it make less pressure on the players for the next game?
พี่โมคิดว่าวันนี้ที่เราชนะมันสำคัญไหมครับ มันจะทำให้ความกดดันของผู้เล่นน้อยลงไหมครับ
ครับก็การเริ่มต้นที่ดีมันเป็น สิ่งที่จะนำไปสู่ ความสำเร็จอยู่แล้วครับผมก็ทำให้เด็กคลายความกดดันไป มากๆผมคิดว่างั้นครับผมครับ
Great start lead to the success, and I think yeah, the players will be less pressure for sure.
Last question? No? All right. Thank you, everyone. Thank you, Coach. And good luck for the next game.
ขอบคุณ มากครับ
Thank you so much.